คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหวย ฮานอยนะคะฮานอยรอบเย็นเนาะอันนี้กี่โมง วันนี้ก็น่าจะลงเร็วนะคะเนาะ อันนี้คำเตือนจากช่อง เมื่อวานนี้ก็เข้านะคะเพื่อนๆพี่ ส่วนมากแล้วนะคะตัวฟันกับตัวรอง มันก็ไม่ค่อยจะหลุดนะเดี๋ยวนะอันนี้วันที่อะไรวันที่7เนี่ย7เห็นไหมอันนี้0เนี่ยอันนี้ 0ก็เข้า แล้วก็อันนี้วันที่อะไรเนี่ย8วันที่9วันที่9ที่9นี้ฟัน6กับ9มา ฟันคู่วันที่10ฟัน2กับ6 6กับ9ตัวเดียวกัน2มา6มา เมื่อวานฟันไปที่2นะคะ แล้วก็ลง0แต่เมื่อวานนี้ ใจชอบ0เยอะมากอะ0ก็มานะคะเพื่อนพี่ ตัวจับชุดนะมันจะเป็นตัวรองนะคะ ตัวจับชุด6 9 6 7เนี่ย แต่พวกเนี้ย คือส่วนมากนะคะ ถ้าเป็นเลขตัวเลขที่นาคฟันเนี่ยหมายถึงว่า คือมันน่าจะมาเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะไปทางบนซะเยอะนะคะเพื่อนพี่เนี่ยลองสังเกตดู อย่างกับอันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่2เนี่ยนะ2เห็นไหมนาคฟันไปที่8น่ะเห็นไหมคือมันต้องมีให้เห็นน่ะเพื่อนพี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย วันที่2เห็นไหม8มันจะมาล่างก็ได้บนก็ได้แต่ส่วนมากนะคะ สายวิ่งนะคะสายวิ่งยืน น่าจะไปทางบนนะคะ แต่เนี้ยคือนาคทำเป็นนอยรวมไงนาคไม่ได้แยกไงแต่ถามว่านาคทำแยกไว้เหมือนกันนะคะเนาะแต่ไม่ได้เอามาลงเพราะว่ามันจะ นู่นนี่นั่นอ่ะเพราะว่ามันก็จะออกแบบติดกันเลยอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเป็นพิเศษ เป็นปกติ แล้วก็เป็น VIP อย่างเงี้ย
มีดโกนมีไหมครับ
มันมีแต่เป็นด้ามอ่ะหนู
เอาด้ามอ่ะ
เป็นมีโกนด้ามนะ
ไม่ ยังไงอ่ะมันไม่ด้ามแบบยาวๆนะ
ใช่
เอาผมจะมากันเนี่ยแบบเนี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะใช้ได้ปะล่ะ
ดูขอดู
เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี้ยมันจะเป็น
มากันผมอ่ะอ๋อเนี่ยแบบนี้แหละครับ
ด้ามพลาสติกนะอันนี้เป็นแบบโบราณ
เท่าไหร่อ่ะ
มันเป็นแพ็คนะ
ไม่มีเป็นอันแบบ
ทอนนะ12ทอน8 บาทแล้วนะ ใส่ถุงไหม
ไม่ต้องครับ
เนี่ยเพื่อนๆพี่สังเกตดูแล้วก็อันนี้นะคะเนี่ยไล่มาเลย คืออย่างน้อยๆมันต้องมีเห็นอย่างน้อยๆมันต้องมีเห็นบน นะคะ อันนี้หลักการดูนะ แล้วก็ ถ้าเป็นสูตรเนี้ย สูตรนี้นะคะน่าจะใช้นะคะจะใช้ของหวยลาวด้วยฮานอยด้วยแล้วก็รัฐบาลไทยด้วย รัฐบาลไทยน่าก็ทำเก็บไว้นะคะซึ่งว่าใช้สูตรเดียวกัน คือมันจะมีตัวฟันได้หมายถึงว่าตัวเด่นนั่นแหละ แต่ถ้าตัวเด่นมันนี่มามันจะมาตัวใกล้เคียงตัวใกล้เคียงก็คือตัวพวกนี้เนี่ยเห็นไหม แต่มันก็น้อยนะน้อยที่จะไม่มาน้อยที่จะไม่มานะคะเดี๋ยวหวยไทยเดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะหวยรัฐบาลไทยนาคทำเก็บไว้เหมือนกัน แล้วมันก็ฟันออกมาแค่ตัวเดียวนะคะแต่หลักเลขพวกนี้นะคะหลักเลขพวกนี้มันไม่รู้ได้ว่ามันจะเป็นล่างหรือจะเป็นบนแต่ถามว่าจะรู้ได้ไหมคือเราต้อง เขาเรียกว่าเทียบอะเทียบสูตร นะคะที่ทำเก็บไว้นะคะแต่ที่นาคเอาให้ดูเนี่ยหมายถึงว่าส่วนมากแล้วนะคะมันจะยืน มันยืนได้ทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ถ้าเป็นสายวิ่งนะคะอย่างน้อยๆมันต้องมีให้เห็นอย่างน้อยๆมันต้องมีให้เห็นเนี่ย อันนี้6ใช่ไหม อันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้2อ่ะเดี๋ยวดูวันที่3วันที่3 วันที่3หรือวันที่อะไรเนี่ยนาคไม่ได้จดไว้มั้งเดี๋ยวอ่ะอันนี้ไหนดูสิ อันนี้วันที่เท่าไหร่3 4 4 4ฟันไปที่4เนี่ยเห็นไหมบนมันก็จะเกิดทันทีเนี่ยเพื่อนๆในพี่เห็นไหม เนี่ยมันจะมีหลัก4เห็นไหมเนี่ย อ่ะไปไหนละเนี่ย นี่เห็นไหม เนี่ย4 2 9กับ25เนี่ย คือยังไงมันต้องเกิดที่บน นะคะ คือบนมาได้ล่างมาได้แต่ถ้าสายวิ่งนะถ้าสมมุติว่า วัดใจนะคะคือบนอย่างเดียวแค่นั้นจบ ข่าวนะคะเพื่อนพี่เอาแค่นี้ <laughs> ส่วนมากนะคะคือนาค คือสายวิ่งเนาะ นาคจัดอย่างเดียวคือบน พิเศษไม่มานะคะ จัดไป รอบที่2ก็คือปก คือเขาเรียกว่าทบอะเพื่อนๆที่พี่เข้าใจไหม นั่นแหละแล้วก็ ศพจบที่ เมื่อวานเห็นไหม2บนแต่ถามว่าศูนย์หน้าก็ชอบนะเมื่อวานเนี่ยหน้าก็ อัดศูนย์ไปเหมือนกัน ศูนย์เนี่ยหมายถึงว่า คือมันเป็น ไม่รู้นะแต่ศูนย์เมื่อวานเนี่ยคือมันชอบอะแต่คือนาคเน้นบนอย่างเดียว เนี่ยไงเพื่อนๆพี่ดู004เห็นไหมอันนี้ก็ศูนย์ก็คือบนเนี่ย คือมันมาได้ทั้งล่างทั้งบนแต่คือสายวิ่งนะคะก็คือวัดใจคือบนนะคะแต่ส่วนมากก็คือนาคทำเนี่ยคือนาค จะวินิจฉัยสูตรของนาคอยู่แล้วนะคะคือนาคจะเป็นสายที่วิ่งแล้วก็ลูดนะคะแล้วก็ คือหลักเนี่ยเป็นบางครั้งนะคะนอกจากว่าวันไหนหาสิ่งเปรียบเทียบมาเปรียบเทียบได้นะคะนาคถึงจะเอาแบบเป็นชุดนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อวานก็มาลงแต่ตัวตรงเนี้ยไม่มา เพราะว่าเมื่อวานมันออก40 04อันนี้น่ากลับไปที่30เนี่ยเพื่อนๆพี่ลองเทียบดูเนาะ แต่วันนี้ชอบ8นะวันนี้ชอบ8น่าชอบ8วันนี้ ยังไงน่าจะมาบน ว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ยังไงก็น่าจะมาบนนะคะ <laughs> ยังไงก็น่าจะมาบน ไม่รู้นะชอบอะ ถ้าไม่8มันก็ต้องเป็น3ถ้าไม่3ก็คือ5มันก็มีอยู่แค่นี้นะคะเพื่อนๆพี่เลขไม่มีอะไรมากนะคะเนาะใครที่ ชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูได้นะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ